อ้าวนะครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วนะครับผมเรามิยายบวกครบสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่725ถึง726นะครับผมอ้าวนะครับเพิ่มการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังต่อจากเมื่อวานให้ดีกว่าครับแต่ว่าในตอนที่2ของเย่เทียนจะอยู่ในขอบเขตเทศบาลแล้วแต่เย่เทียนก็ทราบดีว่าหากเขาพยายามที่จะบิดเบือนเวลาในมิติเพื่อช่วยชีวิตใครสักคนผลจะท้อนกลับมันจะกลืนกินเขาจนตายอย่างแน่นอนลืมมันไปเถอะความแข็งแกร่งของตอนที่2นี้อ่อนแอไปเล็กน้อยแต่ถึงอย่างไรมันก็อยู่ในขอบเขตเทศบาลแล้วก่อนอื่นเราต้องลองปรับแต่งโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนก่อนจากนั้นจึงค่อยเข้าสู่โลกแห่งแดนเถื่อนเมื่อถึงตอนนั้นเราก็สามารถควบคุมโลกแห่งแดนเถื่อนได้ทันใดนั้นเขาก็หยิบโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนออกมาและใช้ตอนที่2เริ่มกระบวนการปรับแต่งมันในทันทีจากนี้คงต้องปล่อยให้ร่างหลักอยู่ในสภาวะหลับไหลไปก่อนมุ่งความสนใจทั้งหมดไปที่การควบคุมตัวตนที่2อย่างเต็มที่ด้วยเหตุนี้ร่างกายของเย่เทียนจึงเข้าสู่สภาวะหลับไหลในขณะที่จิตสำนึกของเขาจดจ่ออยู่กับการควบคุมตัวตนที่2เริ่มปรับแต่งภายใต้กระบวนการปรับแต่งของตนที่2โทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนค่อยๆถูกขัดเกลาอย่างช้าๆหลายปีผ่านไปในพริบตาในวันนี้เย่เทียนได้ปรับแต่งโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนเบื้องต้นสำเร็จแล้วแต่เขายังไม่ถือว่าเป็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนที่แท้จริงอาจกล่าวได้ว่าเขายังคงเป็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนเพียงแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นหากต้องการเป็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนเขาต้องเข้าสู่โลกแห่งแดนเถื่อนและปล่อยให้โทเค็นคำสั่งเจ้าแห่งแดนเถื่อนควบคุมต้นกำเนิดของแดนเถื่อนด้วยวิธีนี้เท่านั้นเขาจึงสามารถกลายเป็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนที่แท้จริงได้อย่างไรก็ตามก่อนที่เย่เทียนจะกลายเป็นเจ้าแดนเถื่อนเราเทพแห่งจุดเริ่มต้นภายในโลกแห่งแดนเถื่อนจะต้องมาหยุดเขาอย่างแน่นอนและมันก็จะนำไปสู่การต่อสู้ที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แม้ว่าเย่เทียนจะสามารถใช้โทเค็นเจ้าแดนเถื่อนระดมพลังของโลกแดนเถื่อนเพื่อที่จะปลดปล่อยพลังต่อสู้ของผู้สูงสุดที่ทรงพลังภายในโลกแดนเถื่อนได้แต่พลังต่อสู้ดังกล่าวอาจจะคงอยู่ไม่ถาวรจนกว่าเขาจะสามารถควบคุมโลกแดนเถื่อนได้สำเร็จเต๋าแห่งความโกลาหลของเราได้มาถึงจุดสูงสุดของขอบเขตกฎเกณฑ์แล้วแม้ว่าร่างกายของตนที่สองจะไม่เหมาะสมกับการฝึกฝนเต๋าแห่งความโกลาหลเท่าร่างหลักอย่างไรก็ตามเรายังสามารถทำเข้าใจเต๋าแห่งความโกลาหลไปสู่เต๋าแห่งวิถีได้ในระยะเวลาสั้นๆและด้วยความช่วยเหลือของทักษะเต๋าแห่งความโกลาหลมันน่าจะช่วยเพิ่มพลังต่อสู้ได้อย่างมากนอกจากนี้ตัวตนที่สองยังสามารถใช้วิชายุทธเทียนกลางได้ดังนั้นการควบคุมโลกแดนเถื่อนจึงมีโอกาสสำเร็จมากยิ่งขึ้นดังนั้นในวันต่อมาเย่เทียนจึงเริ่มใช้ตัวตนที่สองเพื่อทำความเข้าใจเต๋าแห่งความโกลาหลอย่างไรก็ตามด้วยร่างกายที่แตกต่างกันเย่เทียนพบว่า การทำเข้าใจเต๋าแห่งความโกลาหลเป็นเรื่องที่ยากมากร่างกายนี้ดูเหมือนจะไม่มีความสอดคล้องกับเต๋าแห่งความโกลาหลแม้ว่าจะใช้วารีเต๋าแห่งวิถีก็ไม่มีประโยชน์เนื่องจากร่างกายนี้เป็นร่างของตนที่สองที่เขาสร้างขึ้นโดยใช้สมบัติสูงสุดดังนั้นมันจึงมีความแตกต่างกับสิ่งมีชีวิตที่แท้จริงในแง่ของการฝึกฝนอย่างไรก็ตามท้ายที่สุดเย่เทียนก็มีความเข้าใจเต๋าแห่งความโกลาหลจนถึงขีดจำกัดของขอบเขตกฎเกณฑ์แล้วดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเข้าใจมันอีกครั้งเพียงแต่มันค่อนข้างจะลำบากสักเล็กน้อยในชั่วพริบตาเวลาก็ผ่านไปหลายร้อยปีภายใต้ระดับความเข้าใจของเย่เทียนตัวตนที่สองไม่เพียงแต่ก้าวเข้าสู่ธรณีประตูของเต๋าแห่งความโกลาหลเท่านั้นแต่ยังบรรลุถึงขีดจำกัดของขอบเขตกฎเกณฑ์อีกด้วยแต่ว่าเย่เทียนตระหนักดีว่าตัวตนที่สองของเขาไม่สามารถที่จะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตต้นกำเนิดได้เพราะตั้งแต่แรกเริ่มรากฐานของร่างกายนี้บนวิถีแห่งเต๋านั้นไม่ได้มั่นคงดังนั้นมันจึงมีผลกระทบมาจนถึงปัจจุบันและเย่เทียนก็ทราบถึงเหตุผลนี้ดีก่อนหน้านี้เขากังวลมากเกินไปอยากที่จะพัฒนาความแข็งโดยเร็วที่สุดจึงไม่ได้คิดคำนึงถึงรากฐานแต่เขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกเสียจากการทำเช่นนี้เขาเหลือเวลาไม่มากแล้วเขาจำเป็นต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ในระยะเวลาอันสั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็ไม่เลวพลังต่อสู้ของตอนที่สองก็ใกล้เคียงกับวงสุดแล้วในตอนนี้เมื่อเราใช้โทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนเพื่อครอบคลุมพลังของโลกแดนเถื่อนความแข็งแกร่งของเราก็สามารถเทียบได้กับผู้สูงสุดที่อยู่บนจุดสูงสุดได้อย่างแน่นอนแม้ว่าเราจะไม่สามารถเอาชนะเหล่าเทพอยู่ตรงต้นระดับผู้สูงสุดในโลกแดนเถื่อนได้แต่ก็จะไม่ถูกฆ่าในทันทีเราสามารถที่จะยืนหยัดจนกว่าจะสามารถควบคุมโลกแห่งแดนเถื่อนทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ตอนนี้ได้เวลาที่เราต้องเดินทางไปยังโลกแดนเถื่อนแล้วแต่คราวนี้เพื่อความปลอดภัยเราจะไม่นำร่างหลักไปด้วยเมื่อควบคุมโลกแดนเถื่อนได้อย่างสมบูรณ์แล้วค่อยนำร่างหลักเข้าไปก็ยังไม่สายจากนั้นเย่เทียนก็รอบส่งร่างของตัวตนที่สองออกจากเมืองศักดิ์สิทธิ์และดินแดนของเผ่ามนุษย์มิฉะนั้นหากเราผู้สุดพบว่ามีเทพสวรรค์ลึกลับเดินเตะอยู่ในเมืองศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวตนที่สองของเขาจะต้องถูกสังหารอย่างแน่นอนเย่เทียนไม่ต้องการให้ตัวตนที่สองที่เขาสร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากต้องมาตกตายไปด้วยน้ำมือของฝ่ายเดียวกันนั่นจะเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่และนอกอาณาเขตเผ่ามนุษย์ร่างตัวตนที่สองของเย่เทียนปรากฏตัวขึ้นที่นี่และใช้ยานอวกาศเดินทางไปยังโลกแดนเถื่อนในทันทีระหว่างการเดินทางเย่เทียนพยายามหลีกเลี่ยงอาณาเขตเผ่าพันธุ์ขนาดใหญ่ในจักรวาลอาศัยเส้นทางผ่านเผ่าพันธุ์ขนาดเล็กและพื้นที่รกร้างต่างๆไม่กี่วันต่อมาในที่สุดเย่เทียนก็มาถึงบริเวณที่ตั้งของโลกแดนเถื่อนและในเวลานี้ โลกแดนเถื่อนนั้นสงบสุขมากโลกแดนเถื่อนซึ่งเคยมีความสำคัญราวกับถูกลืมเลือนไปนานแล้วแม้แต่สิ่งมีชีวิตจาก12ยุคของจักรวาลก็ยังไม่มีความสนใจในโลกแดนเถื่อนเช่นกันดังนั้นจึงไม่มีตัวตนที่ทรงพลังอยู่บริเวณใกล้ๆกับโลกแดนเถื่อนในขณะนี้กฎเกณฑ์ของโลกแดนเถื่อนห้ามไม่ให้เราเทพสวรรค์และเราพุ่งสุดเข้าไปหากคนอื่นคงไม่สามารถเข้าไปในโลกแดนเถื่อนได้แต่อย่างไรก็ตามเรามีโทเค็นคำสั่งเจ้าแห่งแดนเถื่อนอยู่ในมือกฎเกณฑ์ของโลกแดนเถื่อนจึงไม่มีผลกับเราดังนั้นเย่เทียนจึงไปยังแชมเบเรียของโลกแดนเถื่อนพร้อมกับโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนก้าวเข้าสู่โลกแดนเถื่อนในทันทีลาโลกแดนเถื่อนในเทือกเขาที่แปลกประหลาดตัวตนที่สองของเย่เทียนปรากฏตัวขึ้นเข้ามาได้แล้วในเวลานี้หลังจากปรับแต่งโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนแล้วเย่เทียนก็สัมผัสได้ถึงพลังต้นกำเนิดของโลกแดนเถื่อนที่อยู่รอบตัวเขาได้อย่างชัดเจนและเขาก็สามารถควบคุมพลังของโลกแดนเถื่อนได้ซึ่งมันแข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังของโลกแดนเถื่อนที่ควบคุมโดยพรสวรรค์แห่งแดนเถื่อนหลายเท่านี่คือพลังในการควบคุมโลกแดนเถื่อนที่แท้จริงพรสวรรค์แห่งแดนเถื่อนถือเป็นพรสวรรค์ชนิดหนึ่งที่เหล่าเทพในจุดต้นสร้างเหล่าสารศูนย์แดนเถื่อนขึ้นมาโดยบังเอิญมันไม่ได้มีอะไรพิเศษตอนนี้เราเข้ามาในโลกแดนเถื่อนแล้วแม้แต่เหล่าเทพในจุดต้นตอนนั้นก็ไม่สามารถสัมผัสได้ถึงตัวตนของเราได้แต่ถ้าหากเรากระตุ้นไปใช้งานโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนเพื่อพยายามควบคุมโลกแดนเถื่อนเช่นนั้นแล้วตัวตนที่แข็งแกร่งและเทพในจุดต้นของโลกแดนเถื่อนจะต้องสัมผัสได้ถึงมันอย่างแน่นอนหลังจากครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่เย่เทียนก็ยังคงตัดสินใจกระตุ้นไปใช้งานโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนมาเริ่มกันเลยเย่เทียนกระตุ้นใช้งานโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนอย่างเต็มกำลังตู้มโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนกลายเป็นรูปปันแสงขนาดใหญ่สื่อสารกับต้นกำเนิดของโลกแดนเถื่อนค่อยๆลุกล้ำเข้าไปในต้นกำเนิดของโลกแดนเถื่อนทีละน้อยเมื่อโทเค็นเจ้าแห่งโลกแดนเถื่อนเข้าควบคุมต้นกำเนิดของโลกแดนเถื่อนได้อย่างสมบูรณ์นั่นมันก็เท่ากับว่าโลกแดนเถื่อนได้ตกอยู่ในกำมือของเย่เทียนและเช่นกันและเมื่อถึงตอนนั้นเขาก็สามารถกำราบสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในโลกแดนเถื่อนได้เพียงแค่กระตุ้นความคิดนอกจากว่าจะมีตัวตนที่สามารถต่อต้านหรือบังคับทำลายโลกแดนเถื่อนได้อยู่มิฉะนั้นก็จะไม่มีใครที่สามารถต่อกรกับเย่เทียนได้เลยและในเวลาเดียวกันภายในวิหารโบราณที่ตั้งอยู่ในใจกลางของโลกแดนเถื่อนจู่ๆร่างที่ขยับเขยื้อนมานานนับหมื่นปีก็เริ่มเคลื่อนไหว ร่างนี้สวมชุดคลุมยาวหนังสัตว์โบราณกลิ่นอายของเขาดูเหมือนกับสาสูรเก่าแก่บนร่างกายเต็มไปด้วยลวดลายสีทองเป็นประกายออกมาอย่างต่อเนื่องเขาคือเทพแห่งจุดเริ่มต้นผู้ซึ่งเป็นผู้สร้างเผ่าปีศาจแดนเถื่อนผู้สุดแดนเถื่อนออร่าของโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนมีใครบางคนพยายามควบคุมโลกแดนเถื่อนมันเป็นใครกันผู้สุดแดนเถื่อนคำรามด้วยความโกรธเขาต้องการโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนมาโดยตลอดแต่เขาก็ไม่เคยได้รับมันมาไม่คิดเลยว่าจู่ๆโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนจะมาปรากฏขึ้นในตอนนี้หรือว่าในขณะที่ข้ากำลังเก็บตัวฝึกฝนอยู่มีเทพแห่งจุดเริ่มต้นในหอคอยแดนเถื่อนได้รับโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนไป ช่างโดนหาที่ตายโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนถูกกำหนดให้เป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียวผู้สุดแดนเถื่อนทะยานออกจากวิหารโบราณมุ่งหน้าไปยังทิศทางที่โทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนอยู่นอกจากผู้สุดแดนเถื่อนแล้วเทพแห่งจุดเริ่มต้นระดับผู้สุดคนอื่นในแดนเถื่อนก็ละทิ้งการฝึกฝนมุ่งหน้าไปยังตำแหน่งของเย่เทียนเช่นกันสำหรับเหล่าเทพแห่งจุดเริ่มต้นที่อ่อนแอนั้นแม้พวกเขาจะไม่กล้าเข้าร่วมการแย่งชิงโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนแต่พวกเขาก็ยังพยายามส่งสัมผัสจิตสำนึกของพวกเขาออกไปตรวจสอบเช่นกันและแล้วการต่อสู้ที่น่าตื่นตกใจก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นพวกมันกำลังมาเย่เทียนสัมผัสได้ถึงออร่าของเทพแห่งจุดเริ่มต้นเกือบ10 คนและพวกมันทั้งหมดก็ยังทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อมีขอบเขตเทพสวรรค์หรือแม้แต่กระทั่งขอบเขตผู้สุดความอำนาจดังกล่าวน่ากลัวเกินกว่าที่จะประเมินภายใต้พรของโลกแดนเถื่อนแม้แต่ผู้สุดโลกตอนก็ไม่กล้าที่จะโจมตีเทพแห่งจุดเริ่มต้นเหล่านี้หากอยู่ที่โลกภายนอกขุมพลังเช่นนี้เพียงพอจะถูกเรียกว่าเผ่าพันธุ์ขนาดใหญ่ในจักรวาลแต่ตอนนี้เย่เทียนเพียงคนเดียวก็ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีมากมายของผู้สุดเหล่านี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเป็นความท้าทายอย่างใหญ่หลวงต้องใช้เวลาประมาณ10 นาทีถึงจะสามารถควบคุมโลกแดนเถื่อนได้อย่างสมบูรณ์ภายในเวลา10 นาทีนี้เราจะต้องอดทนให้ได้เหล่าเทพจำนวนต้นทยอยปรากฏตัวขึ้นทีละตนและผู้ที่มาถึงเป็นคนแรกก็คือเทพจำนวนต้นที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกแดนเถื่อนผู้สูงสุดแดนเถื่อนตู้ออร่าของผู้สูงสุดแดนเถื่อนได้ขยายปกคลุมไปทั่วบริเวณในขณะที่สายตาเขาจับจ้องไปที่เย่เทียนขอบเขตเทพสวรรค์ไม่ใช่เทพจำนวนต้นสิ่งนี้ทำให้ผู้สูงสุดแดนเถื่อนตะลึงอยู่ชั่วครู่เทพสวรรค์จากโลกภายนอกอย่างเย่เทียนเอากดตัวที่นี่ได้อย่างไรแต่ในไม่ช้าเขาก็เข้าใจข้าเข้าใจแล้วที่แท้เจ้าก็คือเทพสวรรค์จากโลกภายนอกที่ครั้งหนึ่งเคยบุกเข้าไปในหอคอยในนั่งปางและได้รับโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนไป ตอนนี้รากฐานการเพาะของเจ้าได้หักดวงเข้าสู่ขอบเขตเทพสวรรค์แล้ว จึงคิดที่จะควบคุมโลกแดนเถื่อนแห่งนี้ให้คนนอกเจ้ากำลังโดนหาที่ตายผู้สุดแดนเถื่อนกล่าวออกมาด้วยความโกรธในสายตาของเขาโลกแดนเถื่อนเป็นของเราเทพในจุดต้นไม่ใช่สิ่งที่คนนอกจะแตะต้องมันได้แต่ตอนนี้เย่เทียนกำลังพยายามที่จะควบคุมโลกแดนเถื่อนของพวกเขาหากปล่อยให้เย่เทียนทำสำเร็จพวกเขาจะไม่จบสิ้นหรอกเหรอดังนั้นเขาไม่ยอมให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นโดยเด็ดขาดหัดแดนเถื่อนพีโร่ผู้สู่แดนเถื่อนกดมือข้างหนึ่งลงจู่ๆฝ่ามือที่ราวกับปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์ก็ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าโจมตีไปยังเย่เทียนอย่างรวดเร็วการโจมตีดังกล่าวเปรียบได้กับการโจมตีที่ทรงพลังของผู้สุดบวกกับพลังที่ได้มาจากพรของโลกแดนเถื่อนมันจึงเพียงพอที่จะคุกคามผู้สุดที่แข็งได้ในสายตาของผู้สุดแดนเถื่อนเย่เทียนเป็นเพียงขอบเขตเทพสวรรค์ในแง่ของพลังต่อสู้เย่เทียนไม่มีทางที่สามารถต้านทานการโจมตีที่ทรงพลังของเขาได้เลยคู่ควรกับการเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแดนเถื่อนแห่งนี้แต่เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าข้ามีโทเค็นแดนเถื่อนอยู่ในมือเย่เทียนหัวเราะเยาะออกมาตุ้มพลังของโลกแดนเถื่อนหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนล้อมรวมเข้ากับพลังของเขานอกจากนี้เย่เทียนยังกระตุ้นใช้งานทักษะมหาเต๋าแห่งความโกลาหลโกเลมปีศาจโกลาหลในรูปแบบแรกของวิชายุทธเทียนกังในทันทีทันใดนั้นกลิ่นอายของเทพปีศาจที่น่าตะลึงก็ได้ปรากฏขึ้นร่างของเทพปีศาจแห่งความโกลาหลยืนอยู่บนท้องฟ้าเหนือศีรษะของเย่เทียนคอยปกป้องเขาเอาไว้เย่เทียนเพียงแค่โบกมือทันใดนั้นฝ่ามือของโกเลมปีศาจแห่งความโกลาหลก็ปะทะเข้ากับหัตถ์แดนเถื่อนปีโรธพระพุ่งสุดแดนเถื่อนทำให้เกิดเสียงระเบิดกัมปนาทดังสนั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณตุ้มความว่างเปล่าโดยรอบแตกออกเป็นเสี่ยงๆภายใต้ความแข็งแกร่งของโลกแดนเถื่อนมิติโดยรอบจึงได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็วและค่อยๆกลับมาอยู่ในสภาพสมบูรณ์อีกครั้งมันเป็นโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนจริงๆข้าไม่เคยคิดเลยว่าเจ้าจะสามารถระดมพลังของโลกแดนเถื่อนได้มากมายขนาดนี้สีหน้าของผู้สุดแดนเถื่อนเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากจากนั้นเขาก็แสดงท่าทีออกมาด้วยความโกรธหากปราศจากโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนเขาเชื่อว่าเขาสามารถฆ่าเย่เทียนได้ในทันทีถามว่าด้วยโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนเทพสวรรค์ระดับสูงเช่นเย่เทียนจะสามารถปลดปล่อยพลังของผู้สุดออกมาได้แม้พลังของเย่เทียนจะยังไม่แข็งแกร่งเท่าเขาแต่การป้องกันการโจมตีของเขาก็นับว่าไม่เป็นปัญหาเวลาไม่คอยท่าเขาไม่อาจรอช้าได้อีกต่อไปเพราะเมื่อเย่เทียนควบคุมโลกแดนเถื่อนได้อย่างสมบูรณ์เย่เทียนก็สามารถกีดกันเขาออกจากอำนาจในการระดมพลังของโลกแดนเถื่อนได้และใน กรณีนี้พวกเขาจะทำได้เพียงใช้ความแกร่งของตัวเองในการต่อสู้เท่านั้นเทพแห่งจำนวนต้นเหล่านี้อาจดูเหมือนว่าจะมีพลังมากพอที่สามารถต้านทานการโจมตีของเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาลได้อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพราะพวกเขาอาศัยพลังของโลกแดนเถื่อนแม้ว่าเทพองค์แรกบอบตอนจะเข้าสู่โลกแดนเถื่อนด้วยตัวเองเทพองค์แรกก็ไม่อาจต้านทานเทพแห่งจำนวนต้นที่อยู่ในโลกแดนเถื่อนได้อย่างไรก็ตามเมื่อพวกเขาสูญเสียการสนับสนุนจากพรของโลกแดนเถื่อนไปเราเทพแห่งจำนวนต้นก็ไม่นับว่าเป็นใดเลยต่อให้พวกเขาร่วมมือกันก็ไม่มีทางที่จะต่อกรกับพวกสุดที่แข็งเช่นเทพองค์แรกบอบตอนได้อีกทั้งในหมู่ของพวกเขาผู้สุดส่วนใหญ่ก็เป็นเพียงผู้สุดทั่วไปมีผู้สุดที่สว่างเพียงไม่กี่คนเท่านั้นพวกเขาไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อต้านเจ้าแดนเถื่อนที่สามารถควบคุมโลกแดนเถื่อนได้ข้าต้องฆ่ามันต้องฆ่ามันโดยเร็วที่สุดฉะนั้นข้าจะไม่สามารถต่อกรกับมันได้อีกต่อไปในฐานะผู้สุดที่แข็งสุดในโลกแดนเถื่อนเขาอยู่ในจุดนี้มาเป็นเวลานานแล้วไม่มีผู้สุดคนใดที่กล้าต่อต้านเขามันทำให้เขารู้สึกว่าไม่ว่าเขาจะมีโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนหรือไม่มันก็ไม่ได้สำคัญถึงอย่างไรเขาก็คือผู้ที่ปกครองโลกแดนเถื่อนแต่เพียงผู้เดียวไม่เคยคิดด้วยซ้ำว่าจะมีใครได้รับโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนไปจริงๆหากเจ้าแห่งแดนเถื่อนถือกำเนิดขึ้นสถานะของเขาจะไม่มั่นคงอีกต่อไปบางทีตัวตนของเขาอาจจะถูกลบหายไปเลยก็ได้ดังนั้นเขาต้องฆ่าเย่เทียนตุ้มตุ้มตุ้มผู้สู่แดนเถื่อนยังคงโจมตีเย่เทียนโดยใช้เทคนิคลับอัศพลังอย่างต่อเนื่องภายใต้การโจมตีที่ทรงพลังเช่นนี้แม้เย่เทียนจะสามารถระดมพลังของโลกแดนเถื่อนได้แต่เขาก็ยังได้รับบาดเจ็บและอาการบาดเจ็บนั้นก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆอย่างไรก็ตามเย่เทียนยังคงพยายามอดทนต่อไปลงมือพร้อมกันคนคนนี้เป็นผู้ตนจากภายนอกเมื่อมันควบคุมโลกแดนเถื่อนได้แล้วพวกเราจะตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอนผู้สุดแดนเถื่อนตะโกนออกมาเข้าใจแล้วเราเทพแห่งจำนวนต้นคนอื่นต่างก็ตระหนักดีว่านี่เป็นสถานการณ์ที่ร้ายแรงอย่างยิ่งพวกเขาจะต้องฆ่าเย่เทียนมิฉะนั้นโลกแดนเถื่อนของพวกเขาจะตกในมือของคนนอกไปอย่างสมบูรณ์ตุ้มตุ้มตุ้มเราสิ่งมีชีวิตสูงสุดในเทพสวรรค์ทั้งหมดที่เข้าล้อมกรอบเย่เทียนในช่วงเวลาเพียงครู่เดียวเย่เทียนก็ถูกโจมตีจนกระเด็นออกไปและได้รับบาดเจ็บสาหัสหนีเย่เทียนเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วการควบคุมโลกแดนเถื่อนไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องอยู่เฉยๆแต่ตอนที่เขายังไม่ตายเทพแห่งจำนวนต้นเหล่านี้ก็ไม่สามารถขัดขวางกระบวนการการควบคุมโลกแดนเถื่อนของเขาได้ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้คือการเอาชีวิตรอดให้ได้อย่างที่สุดอย่าคิดว่าเจ้าจะหนีไปได้ ผู้สุดแดนเถื่อนและเหล่าเทพแห่งจุดต้นพยายามขัดขวางการหลบหนีของเย่เทียนและเนื่องจากเทพแห่งจุดต้นเหล่านี้สามารถควบคุมพลังโลกแห่งแดนเถื่อนได้เช่นกันดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะกำจัดพวกมันในขณะที่กลิ่นอายของเย่เทียนก็ค่อยอ่อนแอลงมากเราประเมินพลังของเทพแห่งจุดต้นเหล่านี้ต่ำไปแค่พลังของผู้สุดแดนเถื่อนเพียงคนเดียวก็น่ากลัวมากแล้วเทพแห่งจุดต้นระดับผู้สุดคนอื่นก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกันโชคดีที่เรายังคงมีไพ่ตายไม่เช่นนั้นเราคงจะตายก่อนที่จะควบคุมโลกแห่งแดนเถื่อนได้สำเร็จเมื่อร่างกายของเขาเริ่มที่จะทนไม่ไหวอีกต่อไปในที่สุดเย่เทียนก็ถูกบังคับให้เปิดใช้งานไพ่ตายของเขาย้อนเวลาในชั่วพริบตาสถานะของเย่เทียนก็กลับคืนสู่จุดสูงสุดอีกครั้งร่างกายของเขาในเวลานี้ไม่ได้มีบาดแผลแม้แต่น้อยทักษะย้อนเวลาเป็นทักษะอย่างหนึ่งของพรสวรรค์ได้เวลาซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยใช้มันในตอนที่ผ่านบททดสอบสูงสุดของภูเขาสูงสุดในโลกวัตถุโบราณเป็นเวลานานแล้วที่เขาไม่ได้ใช้ทักษะย้อนเวลานี้คราวนี้เขาถูกบังคับให้ต้องใช้งานมันอีกครั้งพรสวรรค์ได้เวลาของตนที่สองนี้ไม่ใช่พรสวรรค์ได้เวลาระดับพระเจ้าแต่เป็นเพียงพรสวรรค์ได้เวลาระดับลึกลับซึ่งครั้งหนึ่งเขาได้แย่งชิงมันมาจากศัตรูที่เป็นเบือนจาวานพรสวรรค์ได้เวลาระดับลึกลับสามารถใช้ทักษะย้อนเวลาได้แต่ผลของมันไม่ได้ยอดเยี่ยมนักมันสามารถย้อนเวลาได้เพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนอกจากนี้การใช้ทักษะย้อนเวลาในขอบเขตเทพสวรรค์นั้นก่อให้เกิดผลสะท้อนกลับที่ร้ายแรงแต่ว่าเพื่อที่จะควบคุมโลกแดนเถื่อนได้อย่างสมบูรณ์ผลสะท้อนกลับจะรุนแรงแค่ไหนเขาก็ไม่คิดจะสนใจเมื่อเห็นว่าร่างกายของเย่เทียนฟื้นฟูกลับมาสู่จุดสูงสุดได้อย่างรวดเร็วรูม่านตาของผู้สุดแดนเถื่อนก็หดแคบลงพรสวรรค์ได้เวลาปัดซบเร็วเข้าโจมตีด้วยทุกอย่างที่มีไม่เช่นนั้นพวกเราต้องจบสิ้นแน่ผู้สุดคนอื่นเองก็เข้าใจเช่นกันดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงเริ่มกระตุ้นใช้งานทักษะต้องห้ามของตัวเองเพื่อฆ่าเย่เทียนโดยไม่สนว่าต้องแลกเปลี่ยนด้วยอะไรดังนั้นหลังจากผ่านไปเพียงไม่นานเย่เทียนก็ไม่มีทางเลือกอื่นเขาถูกบังคับให้ใช้งานทักษะย้อนเวลาอีกครั้งนี่เป็นครั้งที่สองที่เขาใช้ทักษะย้อนเวลาแม้ว่าภายนอกของเขาจะฟื้นฟูกลับมาอยู่ในสภาวะสูงสุดอีกครั้งแต่เมื่อเวลาผ่านไปผลสะท้อนกลับของการฝืนใช้งานทักษะย้อนเวลาติดต่อกันจะรุนแรงเป็นอย่างมากก่อนหน้านี้ผลสะท้อนกลับที่เขาจะต้องแบกรับก็คือการสูญเสียอายุขัยไปบางส่วนแต่เมื่ออยู่ในขอบเขตเทพสวรรค์ผลสะท้อนกลับจะไม่ใช่การสูญเสียอายุขัยอีกต่อไปมันจะทำให้จิตวิญญาณเขาได้รับความเสียหายอย่างถาวรยากที่จะฟื้นฟูกลับมาได้อีกครั้ง 9 นาทีผ่านไปในเวลานี้ก็จะครบกำหนดเวลาที่เย่เทียนสามารถควบคุมโลกแดนเถื่อนได้อย่างสมบูรณ์แล้วอย่างไรก็ตามเขาแทบจะไม่อาจจะยื้อชีวิตได้อีกต่อไปดังนั้นเย่เทียนจึงกัดฟันและเริ่มทำการย้อนเวลาเป็นครั้งที่3ตุ้มพลังแห่งกาลเวลาผันผวนและเย่เทียนกลับสู่สภาวะสูงสุดอีกครั้งเมื่อผู้สุดแดนเถื่อนแห่งฉากนี้รูม่านตาของเขาก็หดแคบลงเจ้ามันบ้าไปแล้วเจ้าอยู่ในขอบเขตเทพสวรรค์พรสวรรค์และเวลาของเจ้าอยู่ในระดับลึกลับเท่านั้นเจ้ากลับกล้าที่จะย้อนเวลาถึง3 ครั้งติดต่อกันเมื่อเจ้าทำเช่นนี้เจ้าจะไม่สามารถพัฒนาได้อีกต่อไปในอนาคตต่อให้เจ้าสามารถควบคุมโลกแดนเถื่อนได้มันก็จะไม่ประโยชน์อะไรต่อเจ้าอีกเย่เทียนเพิกเฉยต่อคำพูดของผู้สุดแดนเถื่อนเขายังคงพยายามปกป้องตัวเองต่อไปการโจมตีในรอบสุดท้ายผ่านไปอย่างรวดเร็วในที่สุดเขาก็ทนจนครบกำหนดเวลา10 นาทีตุ้มโลกแดนเถื่อนอยู่ภายใต้การควบคุมของโทเค็นเจ้าแดนเถื่อนอย่างสมบูรณ์ในเวลาเดียวกันโทเค็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนก็บินเข้าสู่ร่างของเย่เทียนและหลอมรวมเข้ากับร่างกายของเขาทันทีที่กระบวนการหลอมรวมเสร็จสิ้นเย่เทียนก็หันกลับไปถามว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปข้าคือเจ้าแห่งแดนเถื่อนอ้าวนะครับจบแล้วครับผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมเย่เทียนได้กลายเป็นเจ้าแห่งแดนเถื่อนแล้วนะครับผมผลจะท้อนกลับอะไรเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วนะครับเพราะร่างนี้เป็นร่างที่ใช้แล้วทิ้งนะครับผมเอาละครับให้มาชมกันต่อกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมเอาละครับไม่ว่ากันใดก็ขออภัยในนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราเนี่ยครับขอบคุณครับ